ติดตามสถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่ภาคใต้กันก่อนเลยค่ะ ทางด้านของรองอธิบดีกรมชลประทานนะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าปัจจุบันอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่และอ่างเก็บน้ำขนาดกลางทั่วทั้งประเทศนะคะ มีปริมาณน้ำรวมกันกว่า 62,000 ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะอยู่ที่ 82% ของความจุของอ่างรวมกันค่ะ เป็นน้ำที่ใช้การได้นะคะ ประมาณ 38,800 ล้านลูกบาศก์เมตร ทำให้ภาพรวมปริมาณน้ำต้นทุนอยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ จนถึงขณะนี้ก็มีการจัดสรรน้ำในช่วงหน้าแล้งปีนี้ทั้งประเทศไทยไปแล้วนะคะจำนวนกว่า 5,407 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะ ขณะที่สถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้นะคะ ก็สืบเนื่องมาจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและก็ภาคใต้มีกำลังแรง ส่งผลให้ในช่วงตั้งแต่วันที่ 17 จนถึงวันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมา ภาคใต้ในประเทศไทยของเรานะคะ มีฝนตกหนักถึงหนักมากเป็นบางแห่ง จนทำให้เกิดน้ำล้นตลิ่ง โดยมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะคะ 7 จังหวัด ได้แก่จังหวัดนครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สงขลา ยะลา ปัตตานี และจังหวัดนราธิวาสค่ะ จึงได้กำชับไปยังโครงการชลประทานในพื้นที่ให้เฝ้าระวังและก็ติดตามสภาพอากาศจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิด เพื่อที่จะสามารถแจ้งเตือนประชาชนได้อย่างทันต่อเหตุการณ์ค่ะ
พร้อมปฏิบัติตาม 13 มาตรการนะคะ รับมือในช่วงของฤดูฝนในปี 2565 ที่กองอำนวยการน้ำแห่งชาติกำหนดไว้อย่างเคร่งครัดค่ะ ได้มีการจัดเตรียมนะคะ เครื่องจักรตลอดจนเจ้าหน้าที่เข้าประจำพื้นที่เสี่ยง ที่สำคัญนะคะ มีการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ถึงสถานการณ์น้ำและแผนการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ให้ประชาชนรับทราบอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดกับประชาชนให้ได้มากที่สุดค่ะ
ภาคเหนือของเรานะคะ จะมีสถานการณ์ฝนตกลงมาในพื้นที่หรือไม่นะคะ ช่วงคุยให้เคลียร์ได้พูดคุยกับท่านผู้อำนวยการแน่นอนนะคะ จะได้สอบถามกันเตรียมความพร้อมนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าโอ้โหต้องบอกเลยว่าอากาศเปลี่ยนแปลงตอนนี้คนป่วยเยอะมาก
ใช่แล้ว แปรปรวนมากๆนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ส่งกำลังใจให้กับพี่น้องชาวพื้นที่ที่อยู่ภาคใต้นะคะ ให้เขาเรียกว่าน้ำลดเร็วๆ แล้วก็
ใช่ค่ะ
หายจากวิกฤตอุทกภัยได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะคะ
ถูกต้อง